ครับผม สวัสดีนะครับ ในช่วงเช้าๆ นะครับผม วันนี้ก็ 6 โมงนะครับผม 6 โมงเช้านะครับ ก็ฟ้ายังไม่สว่างสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีหมอกลงนะครับ หมอกลงหนามากเลยนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นหญ้านะครับผม 7 ไร่นะครับ ที่เคยมีคนให้เรานะครับ แล้วเราก็มาตัดนะครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแบบหลงเหลือเกิดมาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล็มเอา มาเล็มเอานะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีเป็นหย่อมๆ นะครับผม จะมีแบบเป็นหย่อมๆ นะครับ ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้นิดนึง ตรงนั้นนิดนึงนะครับผม เพื่อได้ให้น้องช้างเราได้รับประทานนะครับ เพื่อเอาไปให้น้องช้างเรากินนะครับผม ก็วันนี้มาคนเดียวนะครับผม วันนี้มาคนเดียวนะครับ ก็เอาเป็นซาเล้งมานะครับผม นี่นะครับ ซาเล้งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่คนเดียวนะครับ ผมอยู่คนเดียว ก็พี่ควาญนเรศก็ไปตัดกับพี่ควาญเจตนะครับผม ส่วนผมที่เคยไปกับลุงคนนะครับ ลุงคนควาญของคุณแม่พูนทรัพย์นะครับผม ที่เคยไปด้วยกันนะครับ ก็ท่านก็ได้พาช้างนะครับผม ย้ายสวนนะครับ ไปอยู่สวนใหม่นะครับผม ก็เลยคู่บัดดี้นะครับ ที่เคยไปด้วยกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยได้มาตัดคนเดียวนะครับ เอาเป็นซาเล้งมาตัดนะครับ วันนี้ นี่นะครับผม บริเวณโดยรอบหญ้าของเรานะครับ นี่นะครับผม ก็ออกมาจากที่พักนะครับผม ที่พักเราก็ออกมาก็ระยะทางก็อยู่ประมาณ 4 กิโลนะครับผม 4 ถึง 5 โลนะครับ ระยะทางนะครับ เป็นซาเล้งนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวจะสายไปกว่านี้นะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วยนะครับผม ครับผม ก็เสร็จไปแล้วนะครับผม เสร็จไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เอาเยอะสักเท่าไหร่นะครับผม เอาเท่าที่ไปไหวนะครับผม เอาเท่าที่ไหวนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วยนะครับผม มาคนเดียวแล้วก็เวลาใส่เยอะนะครับผม กลัวออกจากสวนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องลุยนะครับผม ลุยป่ายางนะครับผม นู่นยาวไปถึงนู่นนะครับผม ลุยทางนี้นะครับ เพื่อที่จะออกไปที่ถนนนะครับผม นะครับ หญ้าก็ยังเหลือให้ตัดนะครับผม แต่เหลือไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็จะมีหญ้าแล้วก็ต้นอื่นๆ นะครับผม แซมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็หญ้าค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผม นี่นะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับผม ไม่ได้เอาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เอาเท่าที่ไหวพอนะครับผม ก็สำหรับช้าง น้องช้างของเรานะครับ นี่นะครับผม นี่ ซาเล้งนะครับผม ซาเล้งคู่ใจนะครับ มาตัดหญ้านะครับผม ก็อย่ามีอุปสรรคอะไรเลยนะครับผม อย่าเป็นอะไรเลย ช่วงเมื่อกี้ก็เป็นกับยางนะครับผม เปลี่ยนล้อหน้าเหลือ แล้วก็ล้อหลังก็มารั่ว เปลี่ยนล้อหลัง พ่วงข้างก็มารั่วนะครับผม พอเปลี่ยนพ่วงข้าง เปลี่ยนล้อพ่วงข้างเสร็จแล้วมาล้อหน้านะครับ เป็นแต่กับล้อนะครับผม ช่วงเมื่อกี้นะครับผม ช่วงนี้ก็อย่าเป็นอะไรเลยนะครับผม ครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับผม ไปเจอกันที่น้องช้างเลยนะครับผม เดี๋ยวจะ ทำการกลับบ้านแล้วนะครับผม กลับที่พักนะครับผม ก็ กลัวสายกว่านี้ กลัวรถในถนนใหญ่จะเยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมง 11 นาทีนะครับผม ผมออกมาตอน 6 โมง 6 โมงตรงนะครับผม ออกมาตอน 6 โมงเช้านะครับผม ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม กับการที่เรามาแล้วก็ตัด แบกขึ้นรถนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ก็กลัวรถจะเยอะนะครับผม เดี๋ยวต้องทำการรีบๆ ไปนะครับผม ครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้องช้างเลยนะครับ ครับผม ก็ กลับมาแล้วนะครับผม เมื่อเช้า มาถึงไม่ได้ถ่ายนะครับผม มัวแต่ทำภาระหลายอย่างนะครับผม ทำภารกิจหลายอย่าง นะครับ นู่นนะครับ พ่อใหญ่นะครับผม พ่อใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับผม พอดีมีชาวบ้านนะครับแถวนี้นะครับ เอา ต้นกล้วยนะครับผม ต้นกล้วย ต้นอ้อยมาให้น้องช้างนะครับผม แล้วก็ลูกขนุนนะครับผม ดูน้องช้างของเรานะครับ กินอร่อยเลยนะครับผม ส่วนพี่ดาวทองนะครับผม ก็ออกมากินเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน เพราะว่าร่มนะครับผม ร่มมีไม่เพียงพอนะครับผม ร่มนะครับผม แล้วก็เราก็สลับกันออกมานะครับผม ออกมาต้อนรับลูกค้านะครับผม ออกมากินกล้วยนะครับ เราสลับเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยนกันมานะครับผม ควาญท่านใดว่าง ก็เอาช้างออกมานะครับ นี่นะครับ ดูอ้วนครับ อ้วนกินจนฟินเลยนะครับ ชอบนะครับ ก็ชาวบ้านนะครับผม เอา ต้นกล้วยแล้วก็อ้อยมาให้นะครับ ต้นกล้วย อ้อย แล้วก็ขนุนนะครับผม แต่ชอบที่สุดเลยนะครับผม แครอทนะครับผม อ้วนนี่ชอบ เป็นช้างที่ชอบแครอทมากนะครับ แครอทนี่กินเก่งเลยนะครับ อ้วนนะครับผม กำลังสังเกตนะครับผม กำลังสังเกต กำลัง สังเกตได้สองรอบ รอบที่แล้ว รอบก่อนหน้านั้นก็ เห็นน้องกินนะครับผม กินแต่กินเป็นเปลือกนะครับ เปลือกที่ทางบริษัทเขาปอกเปลือกแล้วเขาเอาไปให้กระต่ายนะครับผม ปอกเปลือกแล้วเขาก็เอามาให้นะครับผม แต่รอบนี้คือชาวบ้านเอาเป็นกล่องมาให้เลยนะครับผม เอาเป็นกล่อง เอามาให้เราเป็นกล่องนะครับผม ให้น้องช้างกินนะครับผม อ้วนกินแครอทเก่งมากเลยนะครับ นี่นะครับ น้องช้างของเรา นะครับ อร่อยนะครับผม ดูขานะครับ สังเกตดูที่ขานะครับ ดูที่ขาของน้องช้างนะ เวลากินนี่ เวลาได้กินนี่โยกตลอดนะครับ อ้วนนะ เออ กินเต็มที่เลยนะครับ ใส่เต็มที่เลย นั่นก็จะเป็นพ่อใหญ่นะครับผม พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ สูงขึ้นเยอะนะครับ อ้วนนะ มาอยู่ที่นี่นะครับ สูงขึ้นเยอะเลยนะครับผม แล้วก็อยู่ที่นี่นะครับผม ช้างเหลือสามเชือก ช้างเหลือสามเชือก จะมีออมทอง ดาวทอง แล้วก็พ่อใหญ่นี่นะครับผม อยู่สามเชือกนะครับ มีแต่ผู้ชายเลยนะครับ ไม่มีผู้หญิงนะครับ อ้วนนะครับ วาสนาจะได้ไปอยู่กับผู้หญิงไหมอ้วน นี่นะครับผม ก็นี่นะครับผม หญ้านะครับ ที่เราตัดมานะครับผม ที่เราทำการตัดเมื่อเช้านะครับ ก็เอามาจอดไว้ตรงนี้นะครับผม จอดไว้ในร่มนะครับ นี่นะครับผม ก็ให้กินไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับผม ให้กินบางส่วนแล้ว แล้วก็มีชาวบ้านเอากล้วยเอาอ้อยมาให้พอดีนะครับ ก็เลยให้ชาวบ้านป้อนเมื่อกี้นะครับผม ก็เลยตัดเป็นท่อนๆ นะครับ ให้น้องช้างเรากินนะครับผม นี่นะครับ ก็แขกก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับผม เงียบ เงียบมาก เพราะว่าก็เป็นวันธรรมดานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธ วันธรรมดานะครับผม ไม่ใช่วันหยุดนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดก็คือจะมีแขก มีลูกค้าเยอะนะครับผม ดูอ้วนนะครับผม อ้วน สูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่เร็วมากผม ร่างกายนะครับผม ขยับขยายเร็วนะครับผม สำหรับน้องช้างของเรานะครับ ก็พอดีนะครับผม มีคนเอากล้วยมาให้นะ เอาต้นกล้วยมาให้ก็ยังอยู่ เราก็ลงไว้เป็นบางส่วนนะครับผม พอกินได้ 1 วันนะครับผม จะอยู่ข้างรถปิกอัพนะครับผม อยู่ข้างรถปิกอัพ ก็พอได้กินตอนกลางวันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็พอดีเลยนะครับผม ตอนเย็นเราไม่ต้องไปตัดหญ้านะครับผม อันนี้ก็จะเก็บไว้ให้กินตอนเย็นนะครับผม จะเก็บไว้ให้อ้วนกินตอนเย็นพอดีนะครับผม พอดีเย็นนี้เราไม่ต้องไปตัดหญ้านะครับ ก็สบายไป ก็รู้สึกว่าสบายไปวันหนึ่งนะครับผม ปกติจะไปตัดเช้าเย็นนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม มีคนเอากล้วยเอาอ้อยมาให้นะครับ ดูอ้วนนะครับผม เวลากินนะครับผม มีความสุขนะครับ มีความสุข ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากแม่ๆ นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม ในช่องไอ้เต้าออมทองนะครับผม ก็นานๆ นะครับผม ได้มาลงคลิปทีนะครับผม ก็ยังไงก็ยังคิดถึงแม่ๆ เหมือนเดิมนะครับผม ยังคิดถึงแม่ๆ เหมือนเดิมนะครับ แต่ยังขึ้นอยู่กับเวลานะครับผม เวลาเราไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็บวกกับพี่ควาญนะครับผม ไม่ค่อยมีเน็ตนะครับ ก็เวลาเราต้องอัปโหลดอะไรอย่างแต่ละทีนะครับ เราต้องออกมาใช้เน็ตของบริษัทนะครับผม เน็ตของบริษัทนะครับ ครับผม ก็ยังไงนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้เต้าออมทองด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ